เห็นแล้วล่ะชาวโลกเราอ่ะ ก็เชื่อเรื่องพิธีการเรื่องทรงเจ้าเข้าทรงเรื่องเทพที่มาแฝงมนุษย์แล้วก็เวลานี้ก็อยู่ในฐานะเทศกาลกินเจอีกพอดี ถูกไหมแม่ฟังมาตลอดนะ ค่ะ ใช่ไหม เรื่องเกี่ยวกับกินเจ
ค่ะนี่เรื่องนี้หนู
ก็มาผสมผสานกับเทศกาลกินเจ
ว่าจะทำ
ด้วยแล้วก็เขาก็ทำมากันได้ยินเสียงว่าครึ่งประเทศด้วยซ้ำที่เอาลัทธิที่เอาวิธีการนี้เอาศาสตร์เอาพิธีการเนี้ยเอาฤกษ์งามยามดีเอาฤกษ์ เอาเขาเรียกเรานะทำตามประเพณีทำความเชื่อมั่นยึดมั่น ความถือมั่นความแน่ใจในการ นับถือของเขา เนี่ยแล้วก็ถือว่าการกินเจเป็นเทศกาลที่สร้างบารมีที่งดเนื้อสัตว์กินแต่เนื้อผักอะไรเงี้ยเขาก็สื่อกันมาตลอดเชื่อกันมาตลอดสืบกันมาตลอด พอจนบัดนี้ก็ยัง ไม่มีทีท่าว่าจะสูญสลายหายไปเรื่องการเชื่อแบบนี้ แล้วทีนี้คืออะไรหนูถามแบบนี้ถูกไหมแม่แปลคำถามหนูดินี่ แม่พูด
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ทีนี้ฟังนะ ลืมไปแล้วเหรอว่า พระพุทธเจ้าเขาบอกแล้วว่า บัวสี่เหล่าทีนี้ นี่แหละค่ะ บัวสี่เหล่าค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ ใครจะทำพิธีการยังไงเขาจะยึดมั่นถือมั่นการเทศกาลอะไรเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยให้เขาอยู่ได้ทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองทำให้เขาได้สิ่งที่ปรารถนาแต่ว่ามันจะไม่ได้ก็เรื่องของเราก็เห็นแล้วสิ่งที่เขาทำนายมาสิ่งที่เขาว่ามามันได้มั่งก็มีส่วนน้อยไม่ได้เลยก็ส่วนมากเราก็เห็นเราก็เลยเอ๊ะมันยังไงกันแน่นี่เพราะฉะนั้นเข้าใจอย่างทีเนี้ยบัวว่าคำว่าบัวสีเหล่าของพุทธองค์เนี่ย ท่านไม่ได้ว่าสิ่งที่ดอกบัวนะ <laughs> ว่ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยค่ะ คือเหล่านี้ต้องเป็นอยู่ในฐานะนี้ไปก่อนยังเข้าไม่ถึงพระศาสนานั่นเองค่ะ ยังไม่เข้าถึงพระสัจธรรมนั่นเองเขาก็ถือว่าสิ่งนี้จะช่วยให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขช่วยให้เขาเจริญรุ่งเรืองช่วยให้เขาได้มั่งมีสีสุขช่วยให้เขาได้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยลาภยศสรรเสริญข้าวของเงินทองช่วยให้เขาสมปรารถนาเขาก็ทำไปด้วยความหวังถ้าไม่มีความหวังเขาไม่ทำแล้วทำไมเขาถึงหวังก็เชื่อกันมาสืบๆกันมาไง เชื่อสืบๆกันมาถ่ายทอดตกทอดกันมาด้วยเพราะว่าอยู่ในฐานะบัวเราสี่เหล่าเฉยๆค่ะ ถึงบางอ้อไหมล่ะ ในฐานะบัวสี่เหล่าเฉยๆค่ะ เพราะว่าต้องเป็นอย่างนั้นค่ะไม่ได้ล่วงเกินนะคะไม่ใช่เขาทำไม่ดีเขาเอาไม่กินเนื้อสัตว์อยู่7 วัน อย่าง <laughs> นี้ค่ะแต่ทำไมเขาไม่ฟังครั้งพระศาสนาพระเทวทัตเถียงกับพระเจ้าสุดแล้วพระเทวทัตก็ยอมแพ้อยู่ดีล่ะยอมแพ้ต้องมาขอขมาอยู่ดีล่ะ พระเทวทัตก็เอาเรื่องนี้มาต่อต้านพระศาสนาอยู่ดีล่ะแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจเขายังรักษาประเพณีกินเจประเพณีที่ ดูเจ้าเขาทรงอยู่ซึ่งพระเจ้าซึ่งพระศาสนาไม่ให้เชื่อเรื่องดวงไม่เชื่อเรื่องชะตาไม่เชื่อเรื่องทำนายทายทักไม่ให้เชื่อเรื่อง การไอ้นี่แหละ สิ่งที่ ดวงชะตาเนาะเชื่อดวงเชื่อ เรื่องงามยามดีเนี่ยไม่ให้เชื่อจ้ะใช่เรื่องงามยามดีไม่เชื่อจ้ะเราก็ไม่ให้เชื่อเรื่องดวงไม่ให้เชื่อเรื่องวาสนาไม่ให้เชื่อเรื่องเสี่ยงโชคทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่า ถามว่าทั้งหมดนี้มีไหมยังมีอยู่เหมือนเดิม ยังมีอยู่ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมด พวกเสี่ยงโชคก็ยังอยู่พวกเชื่อดวงชะตาก็มีพวกทำนายทักก็ยังมีพวกเข้าเจ้าเข้าทรงก็ยังมียังมีอยู่พวกเสี่ยงหวยเสี่ยงเบอร์เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ยังมีอยู่พวกเล่นการพนันก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ได้ยินนะเพราะฉะนั้นทำไงบอกแล้วอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็อ๋อ กลุ่มนั้นเขาจะทำอย่างนั้นเราก็ได้แต่ บอกแล้วคนของเราบอกมั่งบอกคนของเราด้วยคนของเราไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้เขายังไม่เอาแล้วเราเป็นไรเราจะไปบอกเขาเขาจะทำตามเราละ ดังนั้นแทงเข้าบัญชีตรงนี้จ้ะ ยังไงถ้าโลกก็ต้องเป็นแบบนี้มนุษย์โลกมันเป็นอยู่ในฐานะพระพุทธเจ้าค้นเจอบัวเราสี่เรา ที่จมโคลนโผล่มาก็เต่ากินแล้ว <laughs> เต่ากินแล้วโผล่มาเต่าก็กินแล้วบางครั้งก็พ้นมาแล้วอะไรอย่างนี้พ้นมามั่งแล้วมาโผล่ขึ้นมาตรงกลางน้ำแล้วอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะโผล่เหนือน้ำแล้วพร้อมที่โผล่แล้วก็ถึงได้ว่า เราที่หนึ่งก็พร้อมที่จะบานอย่างเงี้ยจ้ะ ก็นี่ความหมายนะคะ อุปมาประไมยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเรารู้เรื่องพวกนี้ ก็ ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ทุกวันยังมีอยู่ ไม่มี วี่แววว่าจะสูญหายไป นี่แหละความหมายที่หนูอยากรู้ทำไมมัน ยังรักษาคงไว้มากขนาดนั้น พอเห็นอย่างนี้ก็ยังมีพอถึงเวลาเขาก็ทำอย่างนี้ ก็เขาบอกแล้วว่า คือเขาอยู่ในฐานะ ที่จะอยู่สร้างบารมีแบบนั้นนะจ๊ะ ก็ถือว่าเขาก็สร้างความดีแล้วก็เชื่อบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดสืบมา แล้วเราจะไปช่วยเขาบารมีเราไม่พอ จ้ะแล้วก็ พระพ่อแม่อาจารย์ที่ท่านบรรลุแล้วท่านก็สอน ก็ได้เป็นบางส่วน แล้วเรากำลังทำประพฤติกายวาจาใจเพื่อจะให้หลุดโลกเหมือนกันเรายิ่งไม่มีกำลังที่จะไปช่วยใครจ้ะ ถึงบางอ้อมั่งไหมเนี่ย
ถึงบางอ้อแม่
เพราะนั้นปล่อย
ถึงบางอ้อแล้วทีนี้
จ้าว่าเห็นไหมคือบอกน้องแอร์เขาชวนไปเข้าเทศกาลกินเจน้องเอบอกไม่ไปหรอกเนี่ยแสดงน้องแอร์ก็พ้นจากจุดนั้นแล้วไหมล่ะ ไม่ไปไม่เอา <laughs> ก็พ้นเขาพ้นโดยอัตโนมัติเลยนะ จ้ะ อย่างนี้แหละค่ะพ้นโดยอัตโนมัติ จ้ะถ้าได้รับการภาวนาต่อไปอีกศึกษาธรรมะออกไปอีก จิตก็จะ ออกจากเราที่สองมาที่สามก็ได้อย่างนี้ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวกัน ออกจากเราที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนเอ้ยเราที่สี่ <laughs> ออกจากที่สี่มาที่สามมาที่สองมาที่หนึ่งจนได้อย่างนี้นะ จ้าที่หนึ่งก็คือพ้นเหนือน้ำจ้ะ แล้วที่สองก็กำลังจะพ้นน้ำที่สามก็อยู่กึ่งกลางแม่น้ำที่สี่ก็เต่ากินแหลกลานเลย โผล่ไม่ได้โผล่ไม่ได้สิงสาราสัตว์กินแหลกลานเลยก็คือว่ากิเลสมันกินแหลกลานอวิชชามันกินแหลกลาน <laughs> ไอ้ความไม่รู้มันทับถมแหลกลานมันกวาดแหลกลาน กูไม่ให้มึงพ้นน้ำเดี๋ยวมึงจะไปเจอพระพุทธเจ้า เข้าใจไหมทีนี้ เพราะนั้นไม่ต้องไปคิดอะไร
เข้าใจแจ่มแจ้งอยู่ไง
โอ้เหรอสาธุบุญนะก็ถือโอกาสฝากไว้ในโลกแล้วแต่หนูจะไปถ่ายทอด เราไม่ได้ตำหนิใครเรารู้ความจริงแล้วเราไม่ตำหนิมนุษย์ทั้งโลกเป็นจากใจนะแต่ทุกคน ต้องผ่านเราที่จากที่สี่มาให้ได้จ้ะ แล้วก็โผล่มาเราที่ จากสี่มาเป็นสามให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านถึงบอกเราที่สี่ท่านไม่สอนไงชักสะพานไม่สอนเพราะอะไร มันสอนยากมันเอาไม่ได้เพราะว่าพลังจิตมันไม่ได้มีบารมีพอที่จะ ดึงมันได้อะ มันให้โอกาสธรรมชาติมากกว่าที่จะให้โอกาสธรรมะนะจ๊ะ วันนั้นนะแล้วมันไม่ได้ให้โอกาสธรรมะมากมันมนุษย์ให้โอกาสธรรมชาติมากกว่า น่าเห็นแล้วว่า ถ้าเราเข้าใจแล้วเราศึกษาแล้วเราท่านก็ให้เราเห็นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเราก็เลยมีกำลังใจที่จะเดินหน้าอันไหนที่ให้ท่านให้ปล่อยให้วางให้ละให้สละให้กำจัดเราจะทำค่ะ ทำค่ะแลกด้วยอะไรก็แลกค่ะ เราจะแลกค่ะ เราจะประพฤติตามทุกกรณีเพราะว่า แต่ละกรณีแต่ละขั้นตอน เราทำตามมาคำสอนเราเห็นด้วยตัวของเราเองเด้ เราเห็นด้วยตัวของเราเองท่านมีแต่บอกว่าให้เห็นสิ่งนี้นะให้เห็นร่างกายนี้เป็นธาตุนะเนี่ยเราก็ทำการจนเห็นแล้วให้เห็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะเราก็เห็นค่ะแล้วท่านให้เห็นว่าไอ้ความสังคิดสังขารตัวคิดตัวปรุงธาตุรู้เนี่ยมันรู้แต่เรื่องสมมุตินะ เนี่ยเราก็เห็นแล้วท่านให้รู้ว่าวิญญาณตัวรับรู้มันก็มีแต่แค่รับรู้นะมันรับรู้แต่มันไม่รู้ความหมายเลยมันหน้าที่ของมันประสานงานกันเราก็ทำเราก็เห็นไหม ในที่สุดท่านให้เราเอาสติปัญญาเอาอาราธนาธรรมเข้ามาอบรมใจอบรมจิตอบรมให้ใจให้จิตเข้าใจความจริงเพราะธรรมคือความจริงแล้วก็เราก็รู้เห็นแล้วทำไมเราจะไม่ทิ้งของไม่จริงล่ะ แต่หมอทองเนี่ยผสม 50-50 มีทองอยู่แค่50มีทองเหลืองทองแดงอะไร50แต่ไอ้ทอง 99.9 เราจะเอาอันไหนวะ ใช่ไหมบัดนี้ นะ
ค่ะ
เราต้องเอาทอง 99.9 โว้ย แต่ว่านั้น 99.9 นี้ก็พร้อมที่จะหลุดโลกแต่ทอง 100% ล่ะก็คือจิตสะอาดพร้อมบริสุทธิ์หลุดโลกได้นะขนาดยังเหลือต่อมเหลือจุดนั่นแหละที่พ่อแม่อาจารย์บอกมีต่อมมีจุด แห่งผู้รู้ด้วยนะมีต่อมมีจุดแห่งผู้รู้อยู่ที่ใดที่นั่นแหละคือตัวภพ นี่แหละคือ 99.9 ถ้าทำลายด้วยก็เลย9เลย 100% ไป เนี่ย จ้ะ ก็ทำลายทุกกรณี อันนี้เราไม่ต้องพูดกันแค่นั้นแบบเป็นนั้นว่า เรา แม่ให้หนูทำการบ้านโลกใบนี้ เพื่อนเพื่อนร่วมโลกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เรื่องพญานาค พอดีนะแม่ก็ขอฝากไว้ก็ได้นะที่บอกว่ามีวัดหนึ่งสร้างห้องน้ำ จ้ะ ในประเทศไทยสร้างห้องน้ำพอดีก็ พอดีข้างล่างอ่ะข้างล่างใต้แผ่นดินอ่ะมันจะมีชั้นน้ำจ้ะแล้วทีนี้เป็นเส้นทางของพญานาคทีนี้เส้นทางพญานาคท่านก็วิ่งผ่านไปมาเป็นเส้นทางเหมือนเราทำถนนนั่นแหละค่ะเหมือนทำถนนแล้วเราก็ต้องเราเคยเดินเส้นนี้เราเดินเส้นนี้แต่พอดีมนุษย์ที่อยู่บนโลกเนี่ยดันทำที่ของเสียลงไป ในถนนของเขาเขาก็เลยมาบอกให้ย้ายออกไปไงแล้วถ้าผู้รู้เถียงไม่เกี่ยวถ้าเองมีฤทธิ์มากๆเองก็เป็นผู้ย้ายไปเองนะทีนี้แผ่นดินของมนุษย์จะทำยังไงเป็นเรื่องของมนุษย์ทีนี้มันก็ไม่ได้สินะมันไม่ได้ก็เลยจะกลายเป็นว่า เบียดเบียน ธรรมะที่เราปฏิบัติอยู่ก็ไม่รุ่งเรืองก็ไม่ถึงขั้นขยับขึ้นไปเพราะเบียดเบียน เบียดเบียนไม่เอาเนื้อที่เฉพาะเรามีสิทธิ์จะ ไปทำ ไอ้สิ่งที่เขาขอแล้วค่ะเพราะนั้นอันนี้ก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องจริงว่า ถ้าเรา ยอมรับเพราะมันมีสิ่งนี้จริง เพราะมีพญานาคใช้ใต้ แผ่นดินเนี่ย14ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นแม่คงคาเนี่ยชั้นนี้เป็นชั้นของพญานาคอยู่จริงแล้วมีพระแม่พระพายอีกนะ แม่ ที่จะคอยพัดน้ำนะคะ15ชั้นดิน16ชั้นฟ้า15 14ชั้นแม่พระคงคานี่แหละค่ะจะมีชั้นลมอีกไม่งั้นแผ่นดินสะเทือนไม่ได้หรอกค่ะ ลมกระเพื่อมน้ำอีกนะ ลมนี้มันอยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่ใต้แผ่นดินแผ่นน้ำอีกทีหนึ่ง นี่ไงแผ่นดินไหวได้ก็เพราะเหตุนี้แหละจ้ะ แผ่นดินไหวได้เพราะเหตุนี้ เพราะมนุษย์เจาะแผ่นดินที่ธรรมชาตินี่เขาให้ความหนาอย่างนี้แล้วไปเจาะไว้ใช้ถนนวิ่งรถหัวดีทำเป็นหัวดีทำเป็นอวดดีทำเป็นว่ากูกล้าลงทุนทำว่า พอเจาะเข้าไปก็เป็นโพรงอะสิไม่ได้ค่ะมันก็เลยทำให้ไหวได้แผ่นดิน โคลนได้ ถล่มได้บ้านเมืองจะเสียหายได้ ไม่ควรทำแม้กระทั่ง ทางเดินรถไฟรถใต้ดินไม่ควรทำเด็ดของเด็ดขาดเลยค่ะ นะค่ะนี่ผู้ที่ท่านเข้าใจด้วยแต่ท่านพูดไม่ได้ จ้ะแต่ว่าเราก็พูดฝากไว้แล้วแต่จะเอาไปคิด ก็เลยอุปมาอุปไมยเรื่องพญานาคเขาก็มาขอแล้วว่าให้ย้ายสิ่งนี้ไปเพราะมีเส้นทางของเขาแต่แล้วว่าถ้าเองมีฤทธิ์จริงเองมีฤทธิ์จริงเองก็เลยเป็นผู้ไปเองก็จะไปหลีกเลี่ยงไปที่อื่นสิอ้าวแล้วอย่างเราทำถนนอยู่ดีๆเราให้เราไปทำถนนใหม่เองจะจ่ายค่าถนนให้ข้าไหมล่ะ <laughs> นี่สมมุติว่านี่ เพราะข้าทำของข้าไว้มันเป็นเส้นทาง ธรรมชาติของเขา สรุปแล้วแม่ก็พูดแล้วอีกนะพูดย้ำอีกว่าเราก็เลยไม่เจริญในธรรมเพราะเราอยู่ในฐานะไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียนสิ่งที่ไม่เห็นตัวตน จ้ามีแต่เป็นผู้ให้สิ่งที่มนุษย์อยู่บนโลกใบนี้แล้วให้เทพบุตรเทวดาที่ไม่เห็นตัวตนแล้วให้ทวยเทพทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสายอนัตตาแล้วก็ให้ทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ ของ ที่มองไม่มีตัวตนนะอย่างแม่พระคงคาเนี่ยค่ะ เขาก็มีตัวตนจ้ะแล้วแม่พระธรณีก็มีตัวตนแต่มองไม่เห็นตาเนื้อจ้ะ แล้วแม่พระพายก็มองไม่เห็นตัวตน ก็มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ จ้ะ ถูกไหมนี่พวกนักผู้ปฏิบัติที่จะชำระจิตแล้วเนี่ย จะเห็นไม่เห็นด้วยตาเนื้อก็เห็นด้วยตาในเนี่ยตาในก็คือ ไม่รู้ว่ามันเห็นเองอย่างเงี้ยสมมติว่ามันเห็นเองจิตเป็นอนัตตาสิ่ง เทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ก็เป็นอนัตตาแต่เป็นดินแดนที่เป็นรูปธรรมที่ไม่มีอัตตาตัวตนอย่างนี้มันก็เลยเห็นได้นะ กำหนดเห็นได้สื่อแล้วก็หลวงปู่ก็ไปสอนเนาะหลวงปู่ชอบไปสอนเทพบุตรเทวดาไปสอนดวงจิตวิญญาณไปสอนเทพพญานาคหลวงปู่ก็เห็นด้วยตาทิพย์ไหมล่ะตาในไหมล่ะ ตาแห่งความบริสุทธิ์ตาใจอะตาใจที่บริสุทธิ์นะ ห่วย เทวังเยี่ยงเนี่ย
ค่ะกราบสาธุค่ะอาจารย์แม่กราบขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญ